ในชีวิตที่มันดี ในบางทีมันถึงกราฟเส้นลงอ่ะ พยายามจะตะเกียกตะกายมันโดนคนเบียดกระจายเหมือนว่าโดนกับสตาฟเส้นตรงอ่ะ กูไม่อยากเป็นภาระเช่นคนน่ะที่ไม่เอาไหน บอกกับที่บ้านว่ายังไหวกูจะยืนเหมือนต้นอ่อนไม่เคยล้มถึงแม้ศอกจะฟกช้ำตอนปะทะเช่นลมอ่ะยอมมานาเข่งตนไม่อยากนอนเพื่อจะขออารยะเล่มคม ถึงแม้ใจอยากจะพักความผิดหวังบัตรยักแต่สักวันความมานะต้องชนะเล่ห์กลน่ะ ใครจะไปรู้ว่าสายลุงต้องมาหลังจากสภาพเมฆฝนนะน่าจะผ่านความประหม่ามากล้นเพราะทุกครั้งที่ลำบากมันก็ไม่น่าพบจากเด็กอ้วนตัวกระเปียก เดินไปหน้าบ้านพร้อมกับความกล้าแล้วก็ไปโชว์กระเจียว ความสนุกที่มันดูดีจะตายถึงแม้ต้นนนยายตีแต่มันโคตรจะเฟี้ยวยิ่งในช่วงบรรยากาศตอนเย็นๆ ไม่ดูโดดเดี่ยวเพราะหลังจากตอนได้กินข้าวเย็นเสร็จจะไปวิ่งเล่น เล่นกับพวกเสี่ยว แต่ก็นานได้บางครั้งกับคิดถึงช่วงชีวิตที่มันไร้เดียงสาพอตอนโตมันต้องคิดแล้วมันก็คิดพอมันยิ่งคิดยิ่งทรมานแล้วพอไม่นานแล้วมันก็ใช้เพียงสารมาเสพติดช่วงหนึ่งแล้วไม่มีใครนั้นจะมาช่วยดึง ถ้าตัวเองแล้วมันยังเตือนตัวเราเองยังไม่ได้แล้วใครล่ะมันจะไปช่วยมึงได้นะไอ้สัตว์ บางอนันตการเวลารู้ทันทุกวรรณการกับความเป็นมา และก็มีน้ำตาที่มันไหลเต็มทาง เย็นชามานานกับเวลาที่มันทรมานแต่ต้องรอกับได้นอนไม่นาน ในอดีตที่ได้ปล่อยแต่ก็ย่อมไม่วาง ในบางทีมันก็ชอบแต่กับต้องไม่การ บางคนที่ไม่ชอบผมจะคอยมาปกป้องในรามอะมันยังยิ้มและตลกแต่ว่าตัวได้หกล้มไปตกร่องในรางมาจดจ้องในตาคือทำตัวบกพร่องไม่จดท่องในทางมานานแล้วมึงเข้าใจมาทั้งที่ฝันไม่เข้าเลยเลยเศร้าก่อนไฟดับเป็นสาเหตุที่เฝ้าคอยไปก่อนเลยเน่าก่อนในอาบเก็บในใจไว้ตลอดไม่ไปต่อทั้งที่บอกอย่าเล่าต่อไม่อาจนะความสำเร็จที่ยังไม่ขึ้นลูกมึงเลือกเอาจะยืนหยัดขึ้นสู้ถ้าไม่รุ่งกับวันพรุ่งได้หอบหรือเศร้าต่อไปสัตว์ ถึงวันหน้าจะสบายแต่รู้ว่าไม่มียาให้เข้าก่อนจะเฝ้าบอกใครล่ะ ถึงแม้ตัวใกล้จะตายแต่ยอมแลกให้ครอบครัวได้สบาย ให้มันสำเร็จในสักครั้ง เพราะถ้าอย่างนั้นในวันนั้นน่ะตัวฉันคงไม่พังความละอาย ถึงจะต้องทุกข์ต้องสับสนความทุรนและทุราย พร้อมกับความฝันมีผู้แข่งตั้งมากมาย ต้องสู้ต่อไปขอแค่มึงอย่ายอมแพ้ เพราะว่าคนในที่เลี้ยงดูพ่อแม่เรื่องแค่นี้ยังไม่ได้เอาง่ายๆ มึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไม่มีการพัฒนาทุกทรมาน ทุกคนไปโคตรไกลแต่ทำไมกูยังอยู่ในใต้ชั้นของบาดาลมันพักผ่อนมานาน ไม่คิดอิจฉาริษยากูสามารถยับยั้งต่ออาการประมาณจะปรบมือดังๆ เวลาในข่าวที่เพื่อนทุกคนกูรับรางวัลทุกรายการ หรือว่าวันนี้มันมีทักษะอาการบางพังรับปากสัญญา จะไม่ลืมจุดเดิมให้นับจากวันนั้นมาอยู่กับในคืนจุดเพลิงได้หัดกับวันลันลา เป็นการไม่ลืมสุขเดินไม่ขัดดังพันนานาเวลาในคืนสุขเพลินฉับพลันประมาณมันช่างผ่านไปเร็ว บางอย่างที่ไม่เป็นใจไม่เป็นไรขอแค่มึงอย่าไปเฟล เพียงบางครั้งมึงอย่าไปช้า แต่ก็ใช่ว่ามันต้องไปเร็ว เห็นตัวเองอยู่ในไฟเปลวไม่ได้มอหรอกกูต้องไปต่อ ไม่มีใครบอกว่าต้องไปเมนไอ้เวน แบกความฝันเอาไปพาดบ่าและสะพายเอวเพราะชีวิตคนน่ะมันตายเร็ว ก็จะอยู่กล่องที่ทำกลางเปลวเพราะคำว่า fail เนรมิตให้ผู้คนและผู้ตายเหตุผลลูกผู้ชายเอามา try well ไอ้สัตว์